ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน หนูจะมาบอกว่า เออ เล่นเป็นกันดีกว่า ตีตีเห่าอ่ะทุกคน เอาเป็นว่านั่นแหละ หนูจะบอกว่าถ้าเล่นผิดก็ขอโทษด้วยนะ ไม่ได้เล่นนานมาก เอ๊ะ